คุณรู้ไหมคะว่าการทำ digital marketing สิ่งสำคัญหรือกุญแจที่สำคัญเลยคืออะไร จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการทำคอนเทนต์ค่ะ การจัดวางคอนเทนต์ได้ในทุกๆรูปแบบค่ะ ถ้าคุณสามารถทำคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณได้นะคะ ก็จะทำให้กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะทำให้มีศักยภาพในเรื่องของการ สั่งซื้อสินค้าของคุณได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่สองอย่างต่อไปเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำ SEO หรือ SEM นะคะ นั่นก็คือการทำ Search Engine Optimization หรือว่าการทำ Search Engine Marketing นั่นเองค่ะ ซึ่ง 2 สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่า 2 ตัวนี้นะคะจะช่วยคุณในเรื่องของการส่งสารไปยังถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกทางนะคะยังช่วยจำกัดฐานข้อมูลลูกค้าของคุณให้แคบลงได้อีกด้วยค่ะ ก็จะยิ่งทำให้คุณได้เจอกลุ่มเป้าหมายที่ใช่และเหมาะกับ Product ของคุณได้มากขึ้นค่ะ และถ้าวันนี้นะคะคุณมีทักษะหรือมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการทำ Digital Marketing ในการทำคอนเทนต์หรือว่าการทำ SEO SEM อยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถเขียนเรซูเม่นะคะเพื่อส่งยื่นสมัครงานในสาย Digital Marketing ได้เลยค่ะ เพราะพี่แอนนี่เชื่อว่าในสายงานนี้นะคะ ยังคงต้องการคนอีกเยอะมากๆเลยค่ะ และถ้าวันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าการเขียนเรซูเม่ของคุณเนี่ยมันไม่รู้จะเขียนยังไงให้มันตอบโจทย์กับ HR มากที่สุดนะคะ คุณก็สามารถทักแชทมาหาพี่แอนนี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่แอนนี่นะคะ มีทีมงานที่จะทำให้เรซูเม่ของคุณดูโดดเด่นได้ค่ะ